สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์การเคลื่อนไหวราคารวมถึงข่าวนะคะปลาวาฬเก็บสะสมชิบะอย่างต่อเนื่องนะคะและก็โครงการที่ต้องจับตาดูที่คาดการณ์ว่าน่าจะใกล้เข้ามาแล้วหรือไม่สำหรับการเปิดตัวนั่นก็คือกระเป๋าเงินนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูค่ะนอกจากนี้ก็เรื่องของนะโลกของความเป็นจริงชิบะค่ะก็ เข้าไปนะคะอยู่ในผู้ให้บริการต่างๆนั่นเองลิสเหรียญชิบะเข้าไปเพื่อเอาไปใช้ในโลกของความเป็นจริงในการชำระแทนเงินนะคะอย่างเช่น Binance และก็ BitPay นะคะและก็ Now Payment นะคะและก็ยังมีอีกหลากหลายผู้ให้บริการนะคะที่ลิสเหรียญชิบะเข้าไปในการให้บริการของพวกเขานั่นเองเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามสถานการณ์นี้ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของชิบะอินุนะคะก็มีประมาณ สามถึงสี่ เรื่องนะคะเพื่อนก่อนที่จะไปดูเนื้อหานะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อนี้เสมอคือความรู้บริหารเงินและข่าวสารมาประกอบในการวิเคราะห์เพื่อลงทุนของเราเสมอค่ะเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงให้กับเรานั่นเองนะคะเรามาดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะมาดูราคาสักเล็กน้อยนะคะตอนนี้ราคาเริ่มเขียวบ้างแล้วนะคะดูได้จากนะคะเริ่มมีบางเหรียญเริ่มเขียวนะคะวันนี้ค่ะตลาดหุ้นอเมริกาก็บวกเขียวขจีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าประมาทนะคะเพราะอาทิตย์นี้ยังคงมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวมากค่ะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ ขออภัยวันพรุ่งนี้วันที่สิบของนะคะวันที่สิบของอเมริกาค่ะตอนนี้เป็นวันที่สิบของประเทศของไทยเรานะคะวันพรุ่งนี้จะมีการนะเดี๋ยวดิฉันขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญ สัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งตั้งแต่นะคะวันที่สิบนะคะเพื่อนวันที่สิบพรุ่งนี้เวลาของอเมริกาก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ มีตัวเลขนะในส่วนของผู้บริโภคพื้นฐานสหรัฐอเมริกาและก็ผู้บริโภคของสหรัฐนะคะและก็ผู้บริโภค พูดง่ายเงินเฟ้อทั้งหมดเลยนะคะเพื่อน ซึ่งจะมีการประกาศพรุ่งนี้ค่ะถือว่า สำคัญมากต้องจับตาดูเพราะหากเงินเฟ้อออกมาบวกก็อาจจะทำให้นะตลาดคริปโตกลับมาคึกคืนเขียวขจีอีกรอบอาจจะทำให้นะบิตคอยน์กลับตัวและก็จะทำให้ชิบะพุ่งกลับ ไปนะคะไปที่เก้าสิบหรืออาจจะไปแตะที่ศูนย์สี่ตัวเหมือนเดิมได้นะคะฉะนั้นต้องจับตาดูค่ะนอกจากนี้ในวันที่นะคะ พฤหัสค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ก็จะมีการประกาศในเรื่องของภาคแรงงาน ก็คือการยื่นขอรับสวัสดิการแรงงานและก็ภาคผลิตค่ะ ส่วนวันที่ สิบสอง ก็จะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนั่นเอง ฉะนั้นจับตาดูวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบสอง ค่ะ ก็ยังคงมีตัวเลขทางเศรษฐกิจประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นอาทิตย์นี้ค่ะ ก็ยังคงต้องระมัดระวังค่ะ อาจจะผันผวนได้นั่นเอง เรามาดูนะคะ ตอนนี้ราคาของชิบะบวกอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาตอนนี้ดันขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อช่วงที่ผ่านมานี่เองค่ะ ดันขึ้นไปที่ เก้าร้อยสี่ ค่ะ และก็ย่อลงมาที่ แปดเก้าเก้า ค่ะ จากนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ และก็ช่วง เมื่อช่วงตอนเช้าอเมริกาค่ะ ก็ยังอยู่ที่นะ ศูนย์ห้า ตัว แปดร้อย กว่าค่ะ และค่อยๆดันขึ้นมานะคะ ตั้งเนื่องจากวันนี้นะคะ ก็ มีการ ในส่วนของหุ้นอเมริกานะ มันเขียวด้วยนะคะ ก็ทำให้บิตคอยน์ก็ดันขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้แรงค่ะ ค่อยๆดันขึ้นนะคะ วันนี้แรงของชิบะอยู่ที่ สิบหก ค่ะ เม็ดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เป็นเม็ดเงินการเทรดนั่นเอง วอลุ่มการเทรดนะคะ ส่วนนะ Market Cap อยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์ billion นะคะ ราคาล่าสุดก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดค่ะ ส่วนนะคะ บิตคอยน์ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบยังไม่ พุ่งนะคะ ยังไม่ทะลุ สองหมื่นแปดพัน นะคะ บิตคอยน์ยังอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่นะคะ ยังคงนิ่งทรงตัวอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีบางเหรียญก็พุ่งเขียวเข้ามาแล้วนะคะ ฉะนั้น อ่า ก็ต้องจับตาดูในโซนของเอเชียวันนี้ค่ะ ว่าจะเขียวขนาดไหน เขียวทั้งวันหรือไม่นะคะ อย่างวันนี้ลูน่าก็บวกไปที่ หก หก เก้า นะคะ ก็บวกไปที่ เก้า หนึ่งเจ็ด จะขึ้นไปที่ หนึ่งศูนย์ ได้หรือไม่นะคะ ก็นะ เพราะตอนนี้ลูน่าก็ล่วงลงมา ศูนย์สี่ ตัวเช่นเดียวกันค่ะ ว่าจะดันขึ้นไปที่ ศูนย์สาม ตัวเหมือนเดิมหรือไม่ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ ตัวเลขที่เตรียมจะประกาศก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ ต้องจับตาดูเพราะมันคือตัวเลขภาค นะ อ่า ภาคผลิตและดัชนีผู้บริโภคก็คือ ซี พี ไอ ค่ะ เงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ตลาดอาจจะผันผวนสูง อาจจะเขย่านะคะ เขย่าในที่นี้คืออาจจะ เขย่าลงมาก่อนและก็ดีดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ เรามาดูข่าวแรกของชิบะอินุค่ะ ข่าวเกี่ยวกับปลาวาฬนะ ชิบะในขณะที่ราคาร่วงอย่างหนักอย่างที่เราเห็นช่วงที่ผ่านมาค่ะ ดิฉันตั้งไม้ไว้นะคะนะ โอ้โห กินของดิฉันหมดเลยค่ะ ตั้งไว้ แปดร้อย ก็นะ อ่า ก็ได้นะคะ เก้าร้อย ก็ได้นะคะ ได้ทุกไม้ที่ตั้งไว้เมื่อ เมื่อวานนี้ก็ซื้อเพิ่มอีกนะคะ ซื้อเพิ่มไปอีกแต่ไม่ได้เยอะเยอะนะคะ เพื่อนดิฉันลงทุนไม่ได้เยอะค่ะ ลงไม้ละยี่สิบดอลลาร์ค่ะ ดิฉันช่วงที่มันย่อมาแปดร้อยค่ะดิฉันก็เก็บไปแล้วสามไม้ค่ะแต่ยังไม่ได้เก็บ นะไม่ได้เก็บเยอะนะคะก็ยังรอค่ะรอว่าหากมันล่วงล่วงไปจนถึงเจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อยก็ยังคงเก็บเงินไว้รอนะรอว่ามันจะล่วงไปถึงระดับนั้นหรือไม่นะคะเรามาดูต่อค่ะนะตอนนี้ชิบะค่ะอยู่ในการซื้อของปาวานเยอะมากค่ะปาวานเข้าเก็บอย่างหนักเลยเมื่อวานนี้ดิฉันก็ดูตามเว็บไซต์ของปาวานอยู่นะคะปาวานเข้าเก็บโอ้โหแบบ เหมือนกินขนมเลยเข้าไปคว้าเข้าไปคว้าค่ะรายย่อยรายไหนขายเข้าไปเก็บอย่างเดียวค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการซื้อกันแหลกเลยชิบะอินุนะคะไปดูจากเว็บไซต์ปลาวานของอีทูเลียนค่ะ หมียังคงจับอุ้มเท้าของนะคะ ชิบะอยู่นะคะตอนนี้ยังถือว่าเป็นหมีอยู่แต่ชิบะก็ยังเป็นยอดนิยมของปลาวานนะคะ เป็นหนึ่งในกลุ่มที่รับผลกระทบหนักในส่วนของนะ ในในส่วนของการซื้อขายอย่างที่เราเห็นนะคะในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลชั้นนำนะคะบิตคอยน์ก็ยังลดลงมาต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน อย่างที่เราเห็นนะคะฉะนั้นบิตคอยน์ร่วงนะชิบะก็คงไม่ได้ต่างอะไรนะคะเรามาดูนะคะแผนภูมิ แผนภูมิของเบสนะเบส ริชนะคะ เบสริชรายสัปดาห์นะดึงดูดความสนใจของปาวานค่ะแม้ว่าจะมีความก้าวหน้ากว่าขออภัยแม้จะมีความก้าวหน้าอย่างมากในนะคะชิบะเบิร์นแต่โทเค็นมินสุนัขนะคะอารักขาของญี่ปุ่นก็ลดลง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นะทำให้นะคะปาวานอีทูเลียนที่ใหญ่ที่สุดในหนึ่งร้อยอันดับแรกนะคะโกยเหรียญชิบะไปถึง สิบจุดสองห้า ล้านล้านชิบะ นะในขณะที่นะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รายย่อยบน CoinMarket เลือกที่จะเทขายนั่นเองนะคะเลือกที่จะโหลดบนชิบะแทนที่จะขายนะคะนี่ก็คือข่าวสารนะคะดิฉันก็ไปสังเกตใน Coinbase นะคะเพราะดิฉันลงทุน Coinbase และ Bit Binance dot ยู เอส เอ ปรากฏว่า Coinbase ค่ะ นะมีการร่วงก็แรงแต่มีนะมีแรงซื้อไวมากค่ะนะร่วงไปไวกว่า Bit Binance dot ยู เอส เอ นะคะช่วงที่เทลงนะคะราคามันต่ำกว่านั่นเองนะคะดิฉันก็ไปช้อนใน Coinbase เช่นเดียวกันค่ะเพราะมันต่ำกว่านะคะและเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นสูงกว่าอีกนะคะ นะนั่นก็คือความต่างกันค่ะ Coinbase Coinbase นะคะดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีนะนักลงทุนมากกว่านะคะเพราะคนอเมริกามักจะซื้อแรงขายแรงด้วยนะคะเพื่อน ก็เป็นที่นิยมอย่างที่เรารู้นะคะว่าชิบะเป็นที่นิยมในสหรัฐอเมริกามากค่ะ อันดับหนึ่งหนึ่งนะ อันดับต้นๆเลยนะคะ นะทางเทคนิคนะคะในเชิงเทคนิคสัญญาณบ่งชี้เรื่อง on-chain ทั้งสี่สำหรับชิบะนั้นเป็นสัญญาณขาลงสัญญาณสีแดงบ่งชี้ถึงผู้ถือเงินลดลง หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือชิบะเท่านั้นที่ทำกำไรจากราคานี้ณเวลาปัจจุบันนะคะ นั่นหมายความว่ามีคนทำกำไรน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็เทขายขาดทุนไปหรือไม่นะคะ นะชิบะเรียมอยู่ระหว่างดำเนินการนักพัฒนากล่าวก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือพันธมิตรหรือผู้ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนชิบะเรียมนั่นเองให้ความมั่นใจกับชุมชนชิบะค่ะ เกี่ยวกับ Mainnet ของชิบะเรียมกำลังอยู่ในกระบวนการดำเนินการและจะเปิดตัวเร็วๆนี้ในชูนะ Solution Layer สอง สำหรับชิบะได้รับการตั้งค่าให้มีประโยชน์มากขึ้นสำหรับ meme coin ยอดนิยมนอกเหนือจากการเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบบน Ethereum นะคะ ในทางกลับกันชิบะเรียม Solution ปรับขนาด Layer สองนะจะหมุนรอบนะคะพูดง่ายๆก็คือบรอนมาเป็นค่าแก๊สนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเนื้อหาโดยทั่วไปนะคะ ดิฉันพาไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ แอบดูค่ะชิบะนะ Cool Wallet เผยเปิดเผยคาดว่าจะเปิดตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าเงินของชิบะอินุค่ะ อัปเกรดครั้งใหญ่เกี่ยวกับชิบะ Cool Wallet ที่กำลังจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ กระเป๋าเงินเย็นซึ่งเป็นโทเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นและออกแบบที่น่าดึงดูดคาดว่ารองรับระบบนิเวศของชิบะอินุนะคะ ทั้งหมดนั่นเองนะคะชิชุมชนชิบะจะได้รับการอัปเดตหรือประกาศที่สำคัญเกี่ยวกับกระเป๋าเงินเย็นที่กำลังจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ กระเป๋าเงินคาดว่าจะรองรับระบบนิเวศของชิบะทั้งหมดและการเปิดเผย ล่าสุดได้ก่อให้เกิดการคาดเดาว่าอาจจะเปิดในสัปดาห์นี้หรือไม่เป็นการเปิดเผยที่ทำให้ผู้นักพัฒนาชิบะเลียมนามแฝง เซิร์ฟเวอร์นะชิบะเลียมดิส ดิสคัสนะคะวันนี้จากข้อมูลจากชิบะเลียมทีมงานจะแจ้งข้อมูลอัปเดตและประกาศเกี่ยวกับกระเป๋าเงิน ในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกระเป๋าเงินที่นักลงทุนก็มีการจับตารอดูเช่นเดียวกันนะคะเพื่อน เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะก็พูดถึงกระเป๋าเงินเย็นเช่นเดียวกันค่ะเตรียมจะวาง จำหน่ายเร็วๆนี้โดยมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นนะและเชื่อมต่อชิบะเลียมนะคะเรามาดูเนื้อหาข่าวค่ะในโลกของสกุลเงินดิจิตอลที่มีการพัฒนาตลอดเวลาความปลอดภัยยังคงเป็นข้อกังวลหลักสำหรับสำหรับนักลงทุนเนื่องจากสินทรัพย์ดิจิตอลยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ความต้องการโซลูชันการจัดเก็บข้อมูลนะคะประสิทธิภาพชัดเจนยิ่งขึ้นเข้าสู่ Shibarium Layer สอง Cool Wallet นวัตกรรมที่กำลังจะเข้ามาซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชิปนะคะเพื่อรักษาความปลอดภัยในการลงทุนนะคะก่อนหน้านี้เจาะลึกชิบะคู Cool Wallet สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจแนวคิดของ Cool Wallet เสียก่อนกระเป๋าเงินเย็นหรือที่เรียกว่าโซลูชันห้องเย็นเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลประเภทหนึ่งที่ทำงานแบบออฟไลน์ซึ่งแตกต่างจาก Hot Wallet ทั่วไปเพื่อนๆจะสังเกตนะคะการตั้งชื่อไม่เหมือนกัน Hot Wallet กับ Cool Wallet ชิบะใช้คำว่า Cool นะคะ Cool Wallet นะคะที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต Cool Wallet จะจัดเก็บ คีย์ส่วนตัวแบบออฟไลน์อย่างปลอดภัยโดยมักอยู่ในอุปกรณ์จริงคือ Hardware Wallet หรือนะคะ Paper Wallet นะวัตถุประสงค์หลักของกระเป๋าเงินเย็นคือการให้ระดับความปลอดภัยสูงสุดขึ้นสำหรับการถือครองสกุลเงินดิจิตอลการเก็บคีย์ส่วนตัวแบบออฟไลน์ทำให้ผู้ใช้สามารถปกป้องทรัพย์สินของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพจากความพยายามในการแฮ็กนะคะ พูดง่ายๆก็คือกระเป๋ามนกระเป๋าเงินนี้ค่ะป้องกันการแฮกเกอร์นั่นเองนะก็คือพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อป้องกัน เรื่องระบบความปลอดภัยให้กับนักลงทุนนั่นเองนี่ก็คือข่าวสารนะคะอ่าก็คาดการณ์ว่าน่าจะเปิดเร็วๆนี้นะคะฉะนั้นเราจับตาดูค่ะว่ากระเป๋านี้เป็นโซลูชันที่กำลังจะมาถึงและออกแบบเฉพาะชิปเท่านั้นมุ่งเน้นความปลอดภัยนะคะ คุณสมบัตินะคะหลักและประโยชน์ที่ได้รับก็คือการรักษาความปลอดภัยและใช้งานง่ายภาษารวม Shibarium นะคะก็คือใช้ผ่านบล็อกเชน Shibarium มันจะเชื่อมต่อกันเองและก็สนับสนุนหลายสินทรัพย์นะคะสามารถเชื่อมต่อสินทรัพย์อื่นๆได้การเปิดตัว Cool Wallet ที่กำลังจะมาถึงถือเป็นก้าวสำคัญระบบนิเวศของชิปในขณะที่แพลตฟอร์ม Shibarium เติบโตนั่นหมายความว่าคูเวตวอเอ่อคูนะ Cool Wallet จะมีเหรียญชิปอยู่ในนั้นค่ะไม่ใช่ชิบะนะคะแต่เป็นเหรียญชิปที่อาจจะนะมีขึ้นมาสำหรับให้บริการหรือให้นักลงทุนซื้อเก็บสะสมนะคะให้ไว้แลกเปลี่ยนนะคะนั่นก็คือเหรียญนี้นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงประกาศ ครั้งใหญ่ของชิเก้าของชิบะนะคะก้าวเข้ามาแล้วนี่คือสิ่งที่อาจเป็นนะคะแฟนๆชิบะค่ะกำลังรอการประกาศเกี่ยวกับระบบนิเวศของชิบะนะคะ นะโดยนะทีมงานที่ชื่อว่าชิบะ อ่าชิบะลูซี่นะคะได้พูดถึงในถึงการประกาศเกี่ยวกับ ระบบนิเวศของชิบะนั่นเองนะคะ ก็มาจากนะคะข้อมูลใน ทวิตเตอร์นั่นเองได้พูดถึงกระเป๋าเงินเย็นนะคะก็ข่าวเดียวกันค่ะเกี่ยวกับกระเป๋าเงินเย็นดิจิตอลที่เตรียมตัวที่จะเปิดและนะจะจะเปิดให้ผู้ใช้แบบออฟไลน์อย่างปลอดภัยโดยปกติจะอนุญาตบนอุปกรณ์ทางกายภาพป้องกันแฮกเกอร์การโจรกรรมนี่ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะมุ่งเน้นเรื่องกระเป๋าเงินคือตัวเดียวกันนะคะเพื่อน นะและก็การชำระเงินของชีได้รับการยอมรับจากบริษัทหลายร้อยแห่งนะคะผ่าน เพนะ BitPay ผู้ประมวลการผลการชำระเงินสกุลเงินดิจิตอลได้ประกาศสนับสนุนชิบะในช่วงหลายปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตั้งแต่นั้นมาก็ยอมรับการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิตอลเติบเติบโตขึ้นเรื่อยๆ BitPay บันทึกในโพสต์บล็อกว่าบริษัทหลายร้อยล้านยอมรับการชำระเงินโดยตรงของชิบะอย่างไรก็ตามมีรายชื่อบริษัทหลาย หลายแห่งบริษัทใหญ่ๆอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด แห่งที่ยอมรับชำระเงินชิบะเช่นเดียวกันอย่างเช่นนะคะ นะซิเวทีวีนะคะนิว นิวเจนอเมริกัน นะแคนเซิลนะแคนเซิลและก็โซ โชซิตี้นะคะนี่คือคือตัวอย่างนะคะที่ยอมรับนะเหรียญชิบะนั่นเองเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงบริษัทหลายบริษัทมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เช่นนะคูซี่ทวิชทวิชนะแล้วก็ อ่านิว และอื่นๆสร้างชินะคะสร้างด้วยชิเพื่ออนาคตการชำระเงินค่ะนี่ก็น่าจะหมายถึงบริษัทที่ยอมรับชิบะผ่าน BitPay นั่นเองนะข่าวนี้เขียนเหมือนกันนะคะดิฉันจะข้ามไปเลยค่ะก็มาจากการทวิตของ BitPay นั่นเองว่าชิบะตอนนี้เป็นที่ ได้รับความนิยมจากบริษัทอื่นๆค่อนข้างเยอะที่ยอมรับนี่นี่ก็คือทวิตของ ทวิตของ BitPay นั่นเองที่ขึ้นโลโก้ของชิบะนะคะเพื่อนว่าตอนนี้ค่ะชิบะมันเหมือนกับ เป็น ร้านค้าให้กับผู้ให้บริการเดินเข้ามานะคะชำระแทนเงินได้นั่นเองและหลายๆร้านค้าก็ยอมรับชิบะนะคะเรามาดูต่อค่ะชิบะ ราคาชิบะแตะระดับตัน ราคาชิบะแตะระดับระดับต่ำสุดในรอบ หก เดือนข้อมูลบ่งชี้กิจกรรมการซื้อที่สูงกำลังเข้ามาแล้วนะคะเพราะเมื่อไหร่ราคาล่วงต่ำสุดค่ะมันมักจะมีคนรอเก็บอยู่นะคะรอเก็บราคานั้นอยู่และมันก็มักจะดีดกลับขึ้นไปนะคะดิฉันก็สังเกตนะคะว่าชิบะเริ่มบวกขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะคะฉะนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าตอนนี้ค่ะนักลงทุนเข้าไปเก็บเข้าไปช้อนเก็บชิบะอยู่นั่นเองนะคะเพราะมันเป็นของถูกค่ะนะของถูกเราไม่เอาได้ยังไงนะคะเพราะโปรเจกต์เราเห็นอยู่แล้วมันมีบล็อกเชนอยู่นะคะและหากมันเข้าสู่กระทิงค่ะเราขายทำกำไรได้ไปใช้ชีวิตเลยนะคะเพื่อนถ้ามันเข้าสู่กระทิงนะเราแค่ถือและรอกระทิงอย่างเดียวเลยนะคะแม้บล็อกเชน ไม่ยังไม่เปิดนะคะ หากเข้าสู่กระทิงดิฉันเชื่อว่าอย่างน้อยต้องลดศูนย์ค่ะ เหลือศูนย์สองตัวค่ะ หรือไม่ก็เหลือศูนย์สามตัวได้นะคะเพื่อนนะ เรามาดูเนื้อหาข่าวค่ะ หลังจากผ่านไปเกือบ สี่ สัปดาห์ราคาโทเค็นชิบะนะคะ อย่างที่เรารู้นะคะว่าร่วงมาจากปัจจัยของกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลายนั่นเองก็ดาวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และนะล่าสุดก็มาดาวลงเกี่ยวกับอย่างที่เราเห็นเงินเฟ้อค่ะตัวเลขทางเศรษฐกิจค่ะ ก็ดาวลงมาตามบิตคอยน์นั่นเอง และรวมถึงเมื่อนะ สองสาม วันที่ผ่านมากลุ่มแบงก์สหรัฐอเมริกานั่นเองก็ส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโตเช่นเดียวกันค่ะนะ ในแง่บวกเล็กน้อยก็อาจจะนะชิบะแม้จะดาวลงแต่แง่บวกคืออะไร ปลาวาฬรายใหญ่ๆค่ะ ก็ยังคงเข้าไปเก็บชิบะอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อมูลกระเป๋าเงินของปลาวาฬนะคะ อย่างล่าสุดข้อมูลของ In Into the Box นะคะ ท่ามกลางพื้นหลังของการลดลงของชิบะ ก็ยังมีกิจกรรมการซื้อที่สูงขึ้นโดยผู้ถูก โดยผู้ถือครองรายใหญ่ค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ คนที่ถือเป็นผู้ถือครองรายใหญ่เขาถือเอาไว้ทำไมล่ะ เขาเอาไว้ขายให้เมารายย่อยค่ะ รายใหญ่เนี่ยเข้าไปเก็บตอนคนกลัวค่ะ แต่คนส่วนใหญ่เมา และก็รายย่อยค่ะ มักชอบเข้าเก็บกระทิงค่ะ มักเข้ามาในตลาดตอนคนนะ เข้ามาในตลาดตอนสีเขียวค่ะนะ ตอนสีเขียวว่าชอบกันมากเลยนะ และเราเลยเป็นคนส่วนใหญ่หรือไม่นะคะ ถ้าวันนี้เราอยากกลายเป็นคนส่วนน้อยเราต้องกล้าค่ะ กล้ามาเก็บแบบปาวานค่ะ เล่นแบบปาวานดิฉันขอย้ำนะคะ หากคุณเล่นแบบมีความรู้ คุณเล่นแบบศึกษาก่อน อ่านหนังสือไปเยอะๆค่ะ หนังสือเรื่องจิตวิทยาของตลาด จิตวิทยาของนักลงทุนค่ะ หนังสือแบบนะ มีทั้งคนที่เขียนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคนรวยเขียนก็มีค่ะ และมีถึงขั้นคนที่เขียนเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลอีก ก็เขียนเรื่องจิตวิทยาการลงทุนคนสำเร็จ เขาไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมา และก็ไปสัมภาษณ์คนที่ไม่สำเร็จมาเช่นเดียวกัน เขาก็เลยเขียนเป็นหนังสือนะ และก็ไปได้รับรางวัลโนเบลอีกนะคะ ดิฉันก็แบ่งปันเรื่องนะจิตวิทยาการลงทุนไว้นะคะ ในหัวข้อเรื่อง กฎแรงดึงดูดกับคริปโตนั่นเองนะคะ ก็สามารถไปอ่านได้นะคะ คนที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนั่นเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นผู้ที่ได้รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันแบ่งปันค่ะ เรามาดูข่าวนี้ต่อกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชิบะค่ะ นี่คือเหตุผลหรือไม่นะคะ เรามาดูเนื้อหานะคะว่าเจ้าของชินะคะกำลังใช้ประโยชน์จาก วิกฤตนะสภาพคล่องรอบหนึ่งในมิลที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะคะ เขาพูดถึงชิบะนะคะ เป็นข่าวพาดหัวเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากนะคะ นะวอล วอล เวลลูค่ะ ล็อกส์นะคะก็คือ ที วี แอล ได้พุ่งสูงขึ้นโดยเสนอผลตอบแทนที่น่าตกใจถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้หลายคนสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุที่อาจเป็นไปได้ที่จะเจาะลึกถึงปัจจัยบางประการที่อาจผลักดันการเติบโต ที วี แอล ที่น่าประทับใจค่ะ นี่ก็คือข่าวนี้นะคะ มันเกี่ยวอะไรกับชิบะดิฉันก็กำลังดูอยู่นะคะว่ามันเกี่ยวอะไรกับชิบะนะคะ ข่าวนี้นะคะเขาพูดถึงนะหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ ที วี แอล ของชิบะอ๋อหมายถึงระบบของชิบะนั่นเอง ที วี แอล มันเป็นตัวชี้วัดของชิบะที่เพิ่มขึ้นอย่างมากอาจเป็นวิกฤตสภาพคล่องที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจัยเนื่องจากเป็น ภาษาเชิงเทคนิคนะคะขออภัยนะเป็นเป็นการวิเคราะห์นะเชิงเทคนิคของชิบะอินุนั่นเองนะคะว่ามันเป็นการเผชิญเผชิญปัจจัยแนวขาลงนั่นเองการเสนออัตราร้อยละต่อปีและที่สูง สำหรับวิธีที่จะมีประสิทธิภาพในการดึงดูดผู้ให้บริการสภาพคล่องนะคะและแก้ปัญหาสภาพคล่องขออภัยนะคะ ในนี้อ่านแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องของนะเทคนิคนะคะน่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการค่ะดิฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะต้องขออภัยนะคะเพื่อนนะใครรู้เรื่อง ที วี แอล บ้างแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะคะว่ามันเป็นตัวอะไรนะคะเป็นในเรื่องของการให้บริการในการลงทุนอะไรหรือไม่หรือเป็นแค่เชิงเทคนิคอย่างเดียวนะคะอ่านและก็งงนะคะข้ามไปเลยนะคะเพื่อนนะมาดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะเลียมจำเป็นต้องจ่ายนะจำเป็นต้องง่ายนะคะเขาบอกว่าชิบะเลียมจำเป็นต้องง่ายกับ หัวหน้านักพัฒนานะซาโตชิหรือไม่นะมาดูเนื้อหานะคะมีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนภายในชุมชนชินะคริปโตเคอเรนซีโดยบางท่านยังคงแสดงการสนับสนุนบิตคอยน์ในขณะที่คนอื่นๆหันไปสนใจสินทรัพย์นะอย่างเช่นชุมนชุมชนชิบะค่ะได้รับแรงผลักดันมาจากการอุทิศตนเพื่อเหรียญมินชุมชนมีการใช้งานสูงและกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่โดดเด่นในคริปโตนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ค่ะสมาชิกบาง คนของกลุ่มชิปนะคะได้เพิ่มนะตั้งค่าคำถามการกระทำของผู้พัฒนาหลักในเครือข่ายนั่นเองนะนะน่าจะมาจากนะดราม่าในชุมชนหรือไม่นะคะไปตั้งโพสต์แบบนั้นนะคะเกี่ยวกับหัวหน้านั่นเองนะคะในขณะที่นะแผน ขาดแผนนะ ดิฉันอ่านนะคะว่าน่าจะเป็นการโจมตีหรือไม่นะคะ นะถ้าเป็นการโจมตีดิฉันจะข้ามไปเลยนะคะดูเนื้อหานะแผนชัดเจนส่งผลกระทบต่อเครือข่ายสมสมาชิกของระบบนิเวศพึงออกนำมาสนับสนุนกุซาม่าผู้ดูแลทีมเรียกกองทัพชิบะเพื่อบังคับให้กุซาม่าพูดเธอยังปฏิเสธนะหัวหน้านักพัฒนานะคะนี่ก็คือนะเป็นเรื่องปกติค่ะในชุมชนลูน่าก็ ไม่ว่าจะลูน่าหรือชิบะอินุเหรียญใดก็แล้วแต่นะคะ เมื่อไหร่มีชุมชน เมื่อไหร่มีศูนย์การกระจายอำนาจค่ะ มักจะมีดราม่าเล็กน้อยในชุมชนนะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ของลูน่าขออภัยของชิบะอินุต้องขออภัยนะคะ ดิฉันมักจะเรียกชื่อสลับกันระหว่างลูน่ากับชิบะเสมอนะคะ เพราะดิฉันทำคลิปในช่วงเวลาเดียวกันก็คือกลางคืนค่ะ และมักจะชอบทำช่วงตอนดึกๆของอเมริกาค่ะ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มบางวันก็ทำช่วงนะ อ่าเจ็ดเจ็ดอ่าทุ่มครึ่งแปดทุ่มค่ะ เอ้ยขออภัยแปดอ่าสองทุ่มนะคะ ก็อยู่ระหว่างเจ็ด อ่าเจ็ดอ่าพูดง่ายระหว่างทุ่มหนึ่งจนถึง สี่ทุ่มของอเมริกาค่ะ วันนี้ทำดึกหน่อยนะคะ ก็จะนะบางทีก็มึนๆค่ะทำคลิปดึกนั่นเอง วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับดิฉันในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดถูกใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามดิฉันค่ะ คลิปในวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ